สวัสดีค่ะ พบกับเพชรอีกครั้งนะคะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมายืดกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายก่อนทำงาน ก่อนเริ่มทำงานนะคะ ทุกๆคนอยากฝึกกับเพชรนะคะ นั่งขัดสมาธิแบบนี้แล้วก็ทำสมาธินะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลืมตา มือทั้งสองประสานกันไว้ด้านหลังนะคะ ค่อยๆโน้มศีรษะนะให้มาด้านหน้าติดกับพื้น ค่อยๆนะคะ ยืดแขนนะคะ พร้อมทั้งมือที่ประสานกันให้ดันมาให้มากที่สุดเลยนะคะ เป็นการยืดตรงบริเวณหน้าแขนนะ แล้วก็แขนทั้งสองข้างเนาะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ มือทั้งสองประสานกันขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นมาเอียงตัวไปนะคะ ด้านข้างลำตัว หรือว่าเอียงตัวไปด้านซ้าย ครั้งแรกนะคะ ร่างกายยังยึดตึงอยู่เนาะ ให้ค่อยๆขยับนะคะ ค้างไว้ สลับกันอีกข้างหนึ่ง มือยังประสานกันอยู่นะคะ หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ โห ท่านี้นะคะ ดูเหมือนง่ายแต่ก็ยากนะคะ เพราะว่าช่วยยืดนะคะ ตรงบริเวณข้างลำตัว แขนเนาะ ใครที่ปวดเอวนะคะ สามารถฝึกท่านี้ได้เลยค้างไว้หายใจเข้าและหายใจออก นะคะ อีกรอบหนึ่งมาประสานกันยกขึ้นมานะคะ ค่อยๆขยับร่างกายได้ มือประสานกันนะคะ ยืดไปด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออก แล้วค่อยๆโน้มลำตัวมาด้านข้าง ยืดแขนยาวๆ ค้างไว้เลย นานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เท่าที่นะเพื่อนๆจะทำได้นะคะ อย่ายืดลำตัวกลับขึ้นมานะคะ มือประสานกันนะคะ แล้วก็ยืดนะคะ ไปด้านซ้าย โห ตัวยังแข็งยืดตึงอยู่นะคะ ก็ยืดนะคะ ขยับลำตัวได้ หายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้สักครู่นะคะ ยืดลำตัวกลับคืนมา หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะ มือประสานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่อยๆยืดนะคะ มือหรือว่าแขนไปด้านหลัง แล้วค่อยๆเอียงลำตัวมาด้านขวา ยืดลำตัวไปยืดแขนยาวยาวแบบนี้ค่ะ บริเวณด้านข้างหรือว่าเอวก็ยังติดนะคะ ขัดยึดตึงอยู่แข็งมากๆนะคะ ยืดไป หายใจเข้าและหายใจออก มือประสานกันนะคะ ยืดสลับกันอีกข้างหนึ่ง ฮึบ หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ ใครมีเวลา 3-5 รอบ 5-10 รอบจะยิ่งดีนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ ยืดแขนไปด้านหลังให้ยาวๆนะ อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกนะคะ อย่ากลั้นหายใจนะคะ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกนะคะ กล้ามเนื้อจะได้ยืดแบบช้าๆนะคะ ไม่ปวดนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะ เอามือนะคะ ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ของเพชรข้างขวามาจับที่ขมับนะคะ แล้วก็ค่อยยืดคอบ่าไหล่นะคะ เพชรก็จะฝึกเป็นประจำเลยนะคะ เพราะว่า กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ยืดตึงมากๆ เป็นประจำทุกวันนะคะ จำเป็นที่ต้องใช้ท่านี้เลยมาบริหารยืดนะคะ คอบ่าไหล่นั่นเองนะคะ ค่อยนะคะ ขยับศีรษะนะคะ ขึ้นลงซ้ายขวานะ หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นะคะ นั่งตัวตรงยืดนะคะ ขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า มือทั้งสองนะคะ อ้อมศีรษะไปจับที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง เห็นไหมคะ ตอนเช้านะคะ หลังหรือว่าร่างกายของเราก็ยังแข็งหรือว่ายึดตึงอยู่ ก็ค่อยๆนะคะ โน้มศีรษะลงไปนะคะ ใครยังไปไม่ถึงนะคะ ก็ค่อยๆหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ยืดลำตัวขึ้นลงแบบนี้นะคะ ขยับนะน่องนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ฝึกแบบนี้ก่อน 3-5 รอบนะคะ เสร็จแล้วร่างกายของคุณก็จะยืดยาวโดยอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ มือนะคะ นวดยืดนะคะ หน้าแข้งหรือว่าหลังฝ่าเท้าไปยาวๆ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ ยังปวดตึงอยู่ หายใจเข้าอีกรอบหนึ่ง หายใจออก ศีรษะเริ่มนะคะ ติดตรงเข่าหรือว่าหน้าแข้งแล้ว ค่อยๆขยับลำตัว มือโอบที่ฝ่าเท้าไว้นะคะ หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกผ่อนคลาย แล้วก็ค่อยขยับขา ยืดน่อง ยืดหลัง ให้หลังยาวๆ หน้าผากติดกับหน้าแข้ง วางหน้าผากติดหน้าแข้งแล้วหายใจเข้า แล้วหายใจออกผ่อนคลายค้างไว้สักครู่ หายใจเข้าและหายใจออก มือดึงฝ่าเท้า ให้หันมาในลำตัวตามองตรงไป รู้สึกว่าหลังยังแข็งนะคะ ขากับน่องยังตึงอยู่ ค่อยๆเปิดฝ่าเท้าออกมา โน้มฝ่าเท้า มือประสานโอบฝ่าเท้าไว้อีกรอบ หายใจเข้า หายใจออกวางศีรษะติดกับหน้าแข้ง ช้าๆ ยืดยาวค้างไว้ จนกว่าอาการยึดตึงหรือปวดนั้นหายไป หายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้เลยนะคะ จนเรารู้สึกว่าสบายมากๆนะคะ ค่อยยืดลำตัวกลับคืนมาตามองตรงไป ค่อยๆยืดฝ่าเท้านะคะ ต่อไปงอพับเข่าซ้ายพาดไว้ตรงนะคะข้างขวา กอดเข่าดึงเข่านะคะ ยืดสะโพกยืดเข่า หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยวางศีรษะติดกับหน้าแข้ง เป็นการนะคะยืดหลังแล้วก็นวดตรงบริเวณขาหรือน่องนะคะ ท่านี้นะคะ ค้างไว้สักครู่นะคะ หายใจเข้าและหายใจออกเดี๋ยวเราจะสลับกันอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้ายกมือทั้งสองขึ้นมาจับที่ฝ่าเท้า หายใจเข้าหายใจออกศีรษะวางติดกับหน้าแข้งหรือเข่า ค่อยๆขยับลำตัว การฝึกโยคะนะคะ จำเป็นมากๆที่จะต้องฝึกทุกๆวันนะคะ เพราะว่าเรานอนเป็นเวลานาน ทำกิจกรรมทุกวันนะคะ โยคะเป็น กีฬาหรือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะสำหรับคนอายุเยอะๆ หรือว่าใครที่ปวดเมื่อยนะคะ นะไม่มีสมาธิก็สามารถที่จะฝึกโยคะกันไปได้เลยนะคะ ถ้าง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยถ้านะคะ ทุกคนนะคะฝึกเป็นประจำนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกยืดลำตัวกลับขึ้นมา รู้สึกว่าตรงบริเวณฝ่าเท้ายังยึดตึงอยู่ก็ค่อยๆดันมือนวดฝ่าเท้าไป เป็นการยืดและเป็นการนวดนะคะ ฝ่าเท้าด้วยค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกนะค่อยๆนะคะไต่แขนยืดตัวตรงนะคะ หายใจเข้าหายใจออกมือทั้งสองจับที่ฝ่าเท้า ดันหรือดึงฝ่าเท้าให้นะคะลึกๆนะคะ ต่อไปนะคะเอาเข่าซ้ายนะคะอ้อมนะคะขาขวาแล้วก็เอานะคะศอกขวาเกี่ยวนะคะเข่าซ้ายเป็นท่านี้นะคะแก้อาการปวดหลังได้ดีมากๆเลยนะคะสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะ เอาศอกซ้ายเกี่ยวที่เข่าขวาไว้บิดลำตัวหายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้เลยหายใจเข้าและหายใจออกนี่ค่อยๆบิดลำตัวนะคะท่านี้ดีมากๆเป็นการนวดตรงบริเวณช่องท้องนะคะ หายใจเข้าหายใจออกมือทั้งสองโยกขึ้นมานะโอบจับที่ฝ่าเท้า อีกรอบหนึ่งเนาะเรารู้สึกว่ายังตึงอยู่นะ เพชรก็จะทำฝึกหลายๆรอบจนนะคะอาการปวดเมื่อยนั้นหายไปจริงๆนะคะก่อนที่จะทำงานหรือว่าถ้าใครไม่มีเวลานะคะก่อนนอนก็ทำได้เลยนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก ค้างไว้ได้นานเท่าไหร่ก็ได้หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะกางขาทั้งสองหรือว่าฉีกขาทั้งสองออกมามือทั้งสองนะคะเลื่อนไปด้านหน้า อ๋อรู้สึกว่านะคะ ยืดตรงบริเวณน่องได้ดีมากๆและบริเวณขาหนีบท่านี้ถ้าใครที่ปวดเข่ามากๆนะคะสามารถที่จะยืดท่านี้ได้เลยกดฝ่าเท้าลงไปติดกับพื้น หน้าผากติดกับพื้นนะคะมือวางนะคะไปด้านหน้าติดกับพื้นได้เลย หายใจเข้าและหายใจออกค่อยๆเดินมือกลับคืนมา ต่อไปนะคะนำมือขวามาจับที่ฝ่าเท้ามือซ้ายอ้อมศีรษะไปด้านบนจับที่ฝ่าเท้าเช่นกันท่านี้ยืดได้ลึกยืดได้นานนะคะ ช่วยให้นะคะกล้ามเนื้อยืดยาวนะคะเด็กๆท่านใดที่อยากจะเพิ่มความสูงท่านี้ช่วยคุณได้ค่ะ พอได้ช่วยยืดลำตัวแล้วก็ยืดน่องค่ะสลับกันอีกข้างนึงเนาะหายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้สักครู่ หายใจเข้าและหายใจออก สำหรับเพชรนะคะเพชรจะค้างไว้นานๆเลยนะคะจนกว่าอาการปวดเมื่อยนั้นหายไปจนรู้สึกว่าเราสบายแล้วนะคะค่อยๆเปลี่ยนเป็นท่าใหม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราเอามือทั้งสองมาโอบที่ฝ่าเท้านะคะงอพับเข่าเขาเรียกว่าท่าผีเสื้อนั่นเองค่อยๆโน้มศีรษะแตะกับพื้น หายใจเข้าและหายใจออกระหว่างที่เรานะคะก้มศีรษะลงไปเราจะรู้สึกว่าสะโพกของเราแล้วก็ขาหนีบของเราเนาะถูกยืดนะคะ จะรู้สึกปวดมากๆอดทนไว้นะคะค้างไว้เท่าไหร่ก็ได้นะคะท่าต่อไปเป็นท่าหน้าวัวนะคะเอาขามาไขว้กันแบบนี้มือทั้งสองกดฝ่าเท้าหรือว่าปล่อยไปข้างลำตัวนะคะก้มศีรษะต่ำๆ ท่านี้ช่วยยืดสลักเพชรได้ดีมากๆนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกสลับกันไปอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้าและหายใจออกก้มศีรษะนะคะ ลงไปใช้ลำตัวกดนะคะ ขานะคะที่ไขว้กันไว้นะ เพื่อจะช่วยนะคะยืดตรงบริเวณสะโพกและก็สลักเพชรนั่นเอง นะคะ เราก็นะคะได้ฝึกนะคะโยคะนะคะกันไปแล้วนะคะ โยคะก่อนทำงานอย่าลืมไปฝึกกันนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบาย